สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะมาอัปเดตบอนสีที่พี่ภรณ์เพาะจากหัวที่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะคะทุกคนค่ะพี่ภรณ์เพาะในนามหนุมานออกศึก ตามมาชมกับพี่ภรณ์ได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เกิดขึ้นมาสวยงามมาก ใบนี้ต้นนี้พี่ภรณ์รับมาในนามหนุมานออกศึกนะคะ ขึ้นมาใบเดียว สวยใบใหญ่ แข็งแรงสมบูรณ์เพาะจากหัวนะคะ เขาจะมีเส้นสะพานใบนะทุกคน นะเห็นไหมจะมีเส้น ต้นนี้ขึ้นมาใบเดียวใหญ่ สูงชันขึ้นมาเลยนะคะ ต้นนี้ขึ้นมา ได้3ใบแล้วนะทุกคน สีเขาก็จะออกลักษณะคล้ายๆอะไร ไม่ชมพูเสียเลยนะทุกคน ใบนี้เป็นใบแรกเนาะ ใบนี้เป็นใบแรก นะคะ นี่ใบที่สอง นี่ใบที่สาม สวยงามมากทุกคน เขาจะเป็นอะไรหรือจะเป็นหนุมานปางขัดสมาธิหรือเปล่า นะคะต้นนี้เนาะ ถ้าต้นนี้นะทุกคน ต้นนี้ เหมือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ลักษณะใบก็จะแบบนี้ ใบอ่อนเขา คือเขาจะใบกลม หูใบก็จะแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ใบอันนี้คือใบเล็กเกิดขึ้นมาเนาะหน่อเขา อันนี้ใบที่สอง ก็จะกลมเป็นสีชมพู สวยนะคะ น่าจะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือน นะทุกคนแต่พี่ภรณ์ก็ยังไม่ฟันธงหรอกดูไปเรื่อยๆดูการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วพี่ภรณ์ก็จะ ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อีกต้นนี้ ก้านใบสีแดงนะทุกคน ต้นนี้จะก้านใบสีแดง สองต้นแรกจะออกสีน้ำตาลนะคะ สองต้นแรกจะออกสีน้ำตาล ต้นนี้จะก้านใบสีแดง หูใบก็จะเนี่ย เป็นเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ยหูใบก็จะแบบนี้สวย อีกต้นนี้ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ใบเดียว ก้านใบสีแดงเหมือนกัน ก้านใบสีแดงเหมือนกัน นะคะจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ลุ้นต่อไปเนาะทุกคนเนาะนะคะจะมีเส้นสะพาน หน้าสะพานหลังของก้านใบนะคะ เพาะจากหัวเหมือนกัน นี่อีกต้นนะทุกคนขึ้นมาก็จะเป็นใบแบบนี้ ใบแหลม ปลายใบแหลม ระหว่างหูแบบนี้นะคะ ออกมาในโทนชมพูเลยจะมีหูใต้ใบน้อยด้วยนะทุกคน เกิดมาสองใบก็มีหูใต้ใบเลยที่เขามีก็เพราะว่าเราเพาะจากหัวเนาะหัวเขาอาจจะแก่เต็มที่แล้วเนี่ย หูใต้ใบนะทุกคน เนี่ย ในตัวนี้คือหูใต้ใบ สวยมาก นี่คือ ที่เขาลักษณะคล้ายๆกันนะทุกคนพี่ภรยังไม่ฟันธงตอนพี่ภรเพาะนี้ก็จะได้มาในนามหนุมานออกศึกนะคะเมื่อก่อนก็จะเหมารวมว่าเป็นหนุมานออกศึกเลยเป็นหัวบอนที่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะคะ แต่เวลาเขาเกิดขึ้นมาเขาก็จะมีลักษณะที่ แตกต่างกันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย แต่สวยนะคะทุกคน แต่สวยนะคะ สวยจริงๆ คอยดูเขาตอนเขาโตพี่ภรก็จะไม่แบ่งปันไปไหนก็จะ เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะ แต่อยู่ในตระกูลหนุมานนี่แหละทุกคน ต้นนี้หว่างหูเขาก็จะแบบนี้ ต้นนี้หว่างหูก็จะกว้างนะคะ นั่นแหละอีกต้นนึงพี่ภรจะให้ดูเนี่ย ต้นนี้แบบนี้ นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะค่ะเราเลี้ยงบอนสีเมื่อบอนสีเราสวยงาม เราก็จะชุ่มชื่นหัวใจแบบนี้แหละค่ะ สวยสวยจริงๆขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ